งานทนายเก่งคุณภาพ เพราะว่าที่นี่เรานำเข้าวัตถุดิบเองราคาก็เลยถูก
ใช่ เอง ถูกผลิตเองใช่ในโรงงาน
ผลิตเองใช้เองด้วย ใช้เองแล้วดี ก็เลยเฮ้ยให้คนอื่นใช้ด้วยดีกว่า
ค่ะ
คนชมมากเลยหล่อเลยสวยนะ
ใช่
ดูออร่าจังเลยเงี้ย
หน้าใส
หน้าใส
แบบเวลามีคนแบบเจอพี่ปองแบบหล่อหล่อกว่าแบบที่เห็นในกล้องอะไรเงี้ยค่ะ
นี่ขนาดแบบ ผมเอาตรงๆผมตื่นเต้นจะได้เจอท่านบิ๊กกุ้งก็เลยลืมทากันแดดไฮยาของเรา ส้มก็ดุอยู่ครับ เนี่ยก็ยังใส ก็ยังดูดี
ใช่
นะครับอ้าวมีตะกร้าแรกครับมีอะไรบ้างครับเธอ
ค่ะมีเซรั่มไฮยานะคะ
ซื้อหนึ่ง
แถมหนึ่ง
ราคา
หนึ่งร้อยห้าบาทค่ะ
โอ้โห เป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระจุดด่างดำใช้ได้ไหมเป็นสิวผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหม
นี่ ดำ ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ค่ะหน้า
อายุกี่ปีใช้ได้ครับ
หมองคล้ำไม่ขาวใสใช้ได้นะคะใช้แล้วหน้าอิ่มฟูชุ่มชื้นค่ะ
อายุเท่าไหร่ถึงใช้ได้
อายุสิบสามปีขึ้นไปใช้งานได้ค่ะ
นิดนึงนิดนึงอะไรหน้าอะไรอิ่มเลยนะ
หน้าอิ่มฟู
มันคืออะไรหน้าอิ่มฟูคืออะไรเธอ
ก็แบบไฮยานะคะ
อ๋อแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
หน้าอิ่มฟูแบบเธอนี่ใช่ไหม
เป็น เนาะ
อิ่มอิ่มในเห็นภาพชัด เออฟูก็ชัด
ฟู น่าจะฟูทั้งตัว
เออ ฉ่ำด้วย
เออใช่ใช่บูสเตอร์
โอ้ บางคนบางคนแพ้อากาศในหน้าบวมตาบวม เธอนี่เหมือนแพ้อาหารนะ
ค่ะ
ตัวบวมจ้ะ พอๆกันนั่นแหละ
เออกินด้วยกันกินเหมือนกัน
เวลาผมเซลเงี้ยเธอจะบอกเอ๊ะก็เหมือนกันนั่นแหละ
เหมือนกันกินเหมือนกันนะ
นะครับผม นะครับอ่ะตะกร้าที่สองเธอ
ตะกร้าที่สองนะคะครีมหน้านุ่มค่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งที่หนึ่งร้อยห้าบาท
ครับ อ
เหมือนกัน
ืม ก็คือสองตะกร้านี้ร้อยห้าบาทเท่ากัน
ใช่ค่ะ
หนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกัน
อันนี้
อันหนึ่งหน้าใสอันหนึ่งหน้านุ่ม
หน้านุ่มอันนี้ใช้ตอนกลางคืนนะคะ
ครับ
ก่อนนอนเป็น sleeping mask ได้เลย
นิชากรชูชื่นเนื้อกันแดดเป็นเนื้ออะไรอ้าวไปตะกร้าที่สี่กันเลยเนื้อกันแดดเป็นเนื้ออะไรยังไงครับ
ข้ามเป็นกันแดดแล้ว กันแดดเป็น
อ่าดูครับดูครับ
อ่าเป็นครีม
อ่า
ครีมนี่
นี่ครับเป็นครีมครับผม
สีขาวเนื้อละเอียดค่ะ
อื
นี่ทาแล้วพอทาแล้วมันจะแตกตัวเป็นเป็นน้ำซึมไว
ม คุณสมบัติที่ดีของกันแดดหนึ่งไม่แสบตาทาที่หน้านะครับสองไม่เหนียวเนอะหนะสามไม่ฉุนอ่าสำหรับช่างแต่งหน้าบอกขอข้อที่สี่หน่อยไม่เป็นอุปสรรคในการแต่งหน้าไม่เป็นขุยไม่เป็นอะไร
อ่าค่ะ ค่ะ การแต่งหน้าเป็นทาแล้วเป็นขุยใช่อันนี้ใช้แล้วนะคะสีผิวจะปรับขึ้นหนึ่งเฉดค่ะนี่ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ
นะครับ อืม ในหนังเทียบกับมือที่ไม่ทาเออเออ
ใช่ไหม
ชัดนะชัดนะนี่นี่มือที่ทาครับมือที่ทากันกันแดดเมื่อกี้กันแดดไฮยานี่มือที่มือที่ไม่ทาเออ
แดด นี่
เออชัดเจนนะถ้าเกิดว่าเรายังตอบไม่ละเอียดยังไงนิดถามมาได้นะครับเดี๋ยวมีน้องแอดมินตอบให้อีก
แต่ว่าแต่ไม่ ไม่วอกนะคะอันนี้ปรับขึ้นหนึ่งหนึ่งเฉดแต่ว่าไม่ได้วอก
เออน่าอยากทาหน้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ทาเลยนะ
นี่ ค่ะ
วันนี้ตื่นมาสายๆเริ่มสักเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงเริ่มทาเลยนะ
อันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอยู่ที่ สองร้อยสิบ บาท แต่ถ้าซื้อแค่หลอดเดียวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
บ้าแล้วใครจะไปซื้อหลอดเดียวอย่างเงี้ย
ซื้อสองชิ้นคุ้มกว่าค่ะ
ก็ต้อง สองหลอดไปเลย่
นี อันนี้อยู่ที่หลอดละ
นะครับ
สิบห้ากรัม
ครับ
สิบห้ากรัม
ก็ใช้ได้นานอยู่นะ
นี่ ใช่ค่ะ
ครับก็ทาเราทาแต่หน้าไง
เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก
ครับผมคนมาซื้อซ้ำเท่าไหร่เนี่ยสินค้าเราเนี่ย
กัน ค่ะ
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เลย
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
อยากดูรีวิวละเอียดกว่านี้ดูใน
ในตะกร้าได้เลยนะคะ
ของแท้ต้องส่งตรงจากโรงงาน
ทนายเก่งเท่านั้น
จังหวัด
ขอนแก่นค่ะ
โอ้โหสินค้าสั่งไปแล้ววันไหนได้
หนึ่งถึงสอง วันรอรับสินค้าได้เลยค่ะ
มีปลายทางไหมเธอ
มีค่ะ
เอาให้ชัวร์กันเลยทีเดียวนะครับอ่า
กด ใส่ในตะกร้าแล้วก็กดยืนยันคำสั่งซื้อเลยนะคะ
เธอเริ่มดูแลผิวพรรณดูแลหน้าตาอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยตั้งแต่พบรักกับพี่ใช่ไหม
นี่ อืมจริงๆก็ดูแลมาตั้งแต่ตั้งนานแล้วค่ะ เพราะว่าเราต้องป้องกันดีกว่าการแก้ไข
ครับ อืม
อืม
คุณนิชากรบอกสั่งแล้วกันแดดสองหลอดจ้าโอ้ขอบคุณมากครับ
สองร้อย โอ้ขอบคุณค่ะ คุ้มๆเลยค่ะ สองร้อยสิบบาท
อันนี้แฟนเหรอครับนี่เขาถามแฟนนะครับคุณอะไรเนี่ยนี่นี่นี่
น่าจะเซย่ามั้งคะ
คุณ เอ่อคุณเซียเซียนะครับมีแฟนเหรอใช่ครับเป็นแฟนกันเพิ่งคบกันเมื่อกี้เนี่ยคู่นี้เหมาะสมกันจังหน้าเหมือนกันเลยเออเออแปลกนะคนเราพอจะแต่งงานกันก็จะแบบหน้าเหมือนกันนะ
เซย่า หน้าเหมือน เนอะอยู่ด้วยกันนานหน้าเหมือนกัน
เราสังเกตเราสังเกตหลายคนแล้วเนาะ
มีแต่คนทักว่าหน้าเหมือนกัน
โอ้ โอ
ตอนแรกๆคน้จะทักว่าเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คุยอีสานเลยพอสมปองฮ่าฮ่าครับอยากผิวพรรณดีนะครับอยากหน้าใสเซรั่มให้ย่าหนึ่งแถมหนึ่งเลยครับกระตาหนึ่งครับกดไปเลยครับร้อยห้าบาทเท่านั้นแหมไม่ต้องคิดอย่างไรแล้วแบ่งเป็นกล้องกันหลักสิบนึงเนาะห้าสิบกว่าบาทเนาะตะกร้าที่สองครับหน้าใสพ่อต้องหน้านุ่มครับ
อ๋อ ตาที่สอง หน้านุ่ม
หน้านุ่มก็ดึงแถมหนึ่งครับร้อยห้าบาทคือกันครับมีส่วนผสมยังไงอีลา
มีส่วนผสมของแพลงก์ตอนวิตามิน อี ค่ะ
โอ้มาดีแท้กันกระตาสามเซตหน้าใสหกสิ้นไปเลยนะครับ
ชิ้น
สบู่สอง
สบู่สอง
เซรั่มสอง
เซรั่มสอง
ครีมหน้านุ่มสอง
ที่หน้านุ่ม
จักบาทละอีหลา
อยู่ที่สองร้อยสิบบาท
ใส่กระตาแล้วก็กดยืนยันเลยพี่น้องโอ้ยมาแดดแห้งคักแห้งเนี่ยแท้ประเทศไทยเฮ็ดจังไหน กันแดดหลอดหนึ่งเท่าไหร่น่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
กันสองหลอดได้บัดนี้
สองร้อยสิบบาทค่ะ
ประหยัดไปเก้าสิบบาทแล้วเนาะใส่กระตากดยืนยันนะครับ
โอ้
อยากโตใสออร่าเลยได้บัดนี้ อยากให้ของแถมหลายๆแหมซื้อหนึ่งสิ้นพ่อได้หนึ่งสิ้นบ่
ค่ะ ไม่ค่ะ
แถมเท่าไหร่
แถมสามค่ะนี่
เป็นสี่สิ้นเลย
อันนี้
มีอย่างเนี้ยล่ะ
มีโลชั่นโสมเต้าหู้นะคะ
ครับ
แล้วก็มีเซรั่ม
โอ้
อ่าวิตามินซีเข้มข้น
ป้าโทษ
นะคะ
มาคักมาเนี่ยแท้
แล้วก็มีอาบูติน ตัวนี้เป็นครีมนะคะ
ราคาเท่าไหร่อีล่ะ
อยู่ที่สองร้อยสิบบาทเหมือนกันค่ะ
อื
อันนี้เซตนี้เป็นเซตทาตัวนะคะ
ม
โลชั่นทาได้เช้าเย็นค่ะ ผสมกับวิตามินซีนี่ทำให้บำรุงผิว
ครับผมแต่งงานแล้วหรือยังคะยังนะครับสองพฤศจิกาที่ชัยภูมิบ้านผม
ค่ะ อันนี้กำลังหาเงินแต่งงานอยู่
ยี่สิบเจ็ดธันวา
นี่ไงที่ขาย
นะครับยี่สิบเจ็ดธันวาเป็นโปรงานแต่งเรานี่แหละ
ใช่
แต่งล้านหนึ่งครับแล้วก็จัดงานอีกรวมแล้วสามที่ก็น่าจะสักห้าแสนล้านห้าตอนนี้มีอยู่หมื่นเจ็ดแล้วนะฮะ
ค่ะ
อุ้ยเหมือนได้มีอีกสองหมื่นเนี่ยเป็นสองหมื่นเจ็ด
ค่ะ
นะครับผมห่างอยู่นิดหน่อย นะครับประมาณล้านสี่หมื่น เท่าไหร่ <laughs> ล้านสี่แสนเดี๋ยวจะล้านสี่หมื่น
อืม
อันนี้บอกว่าใช้อยู่ค่ะใช้ดีฝ้าจางนะคะโอ้ยคุณเมย่านะครับใช้อยู่แล้วก็ฝ้าจางนี่รีวิวมาหน่อยนะครับใครที่สั่งไปแล้วใช้แล้วมารีวิวมาบอกกันแน่ใช้ดีจริงใช้ดีมากใช้อยู่คุณนิ่มๆนะครับขอบคุณคุณนิ่มๆคุณ
พาจาง
อ่าคิตตี้ก็ใช้ดีจริงคุณเมย่าใช้อยู่ฝ้าจางที่อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ โอ้ยขอบคุณหลายครับแล้วก็มีหลายๆท่านบางท่านก็ประสงค์จะสั่งไปใช้ไม่ประสงค์จะมารีวิวบางท่านก็มีน้ำจิตน้ำใจประสงค์จะนำไปใช้แล้วก็
อ๋อ ค่ะ
อยากบอกต่อด้วยนะครับขอบคุณจริงๆจริงๆส่วนหนึ่งก็มาจากปากต่อปากนี่แหละที่ท่านบอกต่อกันนะครับเพราะว่าของโรงงานทนายเก่งเนี่ยโอ้ก็ผลิตมา เยอะ แล้วก็หมด
ค่ะ
ตลอดทุกเซตทุกเซตเอาตรงๆบางกล่องที่บางอย่างนี่
อืม
กล่องไม่ทันแล้วนะ
แพ็กเกจ
ต้องเป็นแพ็กเกจใหม่นะต้องอะไรใหม่แต่ว่าไม่มีปัญหาในการที่จะจัดส่งคุณภาพเหมือนเดิมนะครับโอ้โหนี่เป็นก็เรียก
เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ใช่ ยังเหมือนเดิมใช่ค่ะ
good problem
นี่
เป็นปัญหาที่ดี
ค่ะ
นะครับสั่งหลายจนว่าแพ็กเกจจิ้งเสมอ จนได้สั่งมาเพิ่มจนได้มาสั่งอยู่เมืองไทยก็มีนะครับเป็นแนวดีๆที่เกิดขึ้นนะครับเนาะอยากให้ผิวพรรณเขาดีอยากให้อีหลางาม อีหลาก็อยากให้ผมรอมันก็เป็นหน้าเป็นตาของกันและกันเอาก็มีเมียตาฮักแท้ล่ะ ก็มีผัวตาฮักแท้ล่อแท้
ค่ะ
ก็ภูมิใจนะครับเนาะเฮงเฮงปังปังนะคะขอบคุณครับ
ค่ะ
จะเฮงจะปังก็สั่งมานะ นี่อยากให้เฮงอยากให้ปังก็สั่งมาแล้วก็ใครที่กำลังสั่งซื้อก็ ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับอืม จะได้ บันนี้ลิเวอร์พูลเฮานี่ <laughs> อืมอืมแอดมิน ว่ายังไงเธอ อ้าวฝากไว้หน่อยได้ไหม
อะไรคะ
ฝากส้มไว้ไง
อืมเอา
พี่จะพี่จะ พี่จะไปดูหงส์ลิเวอร์พูลแล้วยังไงครับ โอ
อ๋อหนึ่งคำคม
้คำคมความรักความรักทำให้คนตาบอดแต่สุดยอดของคนตาบอดนั่นแหละคือความรัก และกลางหลังเขามีรายการหนึ่งผมชอบคำพูดนี้มากขออนุญาตยืมมาพูดความรักทำให้คนตาบอดดีขึ้น
ทำไมอะคะ
คนตาบอดแล้วเขาได้รับความรักจากคนรอบข้างเขาดีขึ้นเลยชีวิตเขาดีขึ้น อย่างที่บอกครับมีความรักในวัยเรียนเหมือนจุดเทียนกลางสายฝนแต่ยังไงเราเด็กมัธยมสองคนก็ไม่สนเพราะเรากลางร่มแล้วก็จุดเทียนนี่
อืมแง่
มัธยมวัยสี่สิบหกมัธยมวัยสามสิบเก้า
สามสิบเก้า
จงลืมเสียเถิดความหลังแล้วสร้างปัจจุบันเพื่ออนาคตคิดนะตอนที่พี่พูดเนี่ยคิดคำคมไว้นะ
อ่ะ
คำคมตัวเองหรือว่าเท่าที่จำได้ก็ได้ ม้าเร็วยังแพ้ลาเพราะ
เพราะ ลาไปก่อน
ลาไปก่อน นี่ของพี่เอาของตัวเอง
เอ้าลาไปก่อนแล้ว
หนึ่ง หนึ่งคำคมไม่ไม่ลาไม่ลาหนึ่งคำคมคิดมาคิดมาอ่ะลุ้นๆกัน
อืม
คิดมาคำคมคำคม
คำคมอะไรดีนะ
อ่าคำคม
อืม
ทำดีได้ดี
ทำชั่วได้ชั่ว
ทำดีได้ดีทำมั่วได้เต็มทำไม่เป็นลอกเพื่อนนะนั่นนักเรียนนะนะเธอ ครับก็คนแท้ไม่ท้อคนท้อไม่แท้ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงบ้านเมืองสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับเราเป็นคนแท้ต้องไม่ท้อแล้วก็ สู้ๆกับทุกอุปสรรคปัญหาวันไหนที่เราผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้มองย้อนกลับมาอุ๊ย
ค่ะ
สนุกจังเลยเราผ่านพ้นปัญหานั้นมาได้เวลามีปัญหาหลับตานะครับนึกถึงเราไปอยู่นอกนอกโลกไปอยู่อวกาศมองกลับยังโลกใบนี้โลกใบนี้ใบเล็กนิดเดียวสิ่งที่อยู่ในโลกก็เล็กนิดเดียวปัญหาเราจึงเล็กนิดเดียวโลกนี้มีไว้เหยียบไม่ได้มีไว้แบกอย่าไปแบกโลกนี้ไว้ครับเตะเหล่นคือกระต่อตะกร้อ
ไม่มีไว้ ตะกร้อ
เตะเหล่นคือฟุตบอลเตะซ้ายเตะขวาม้วนๆไปเลยครับ พอผ่านมาได้ทุกอย่างมันก็จะขำเอามาเว้ามันก็สิม่วน นะครับเนาะมื้อนี้ขอบคุณทุกๆออเดอร์ที่สั่งแล้วก็ที่ท่านที่กำลังจะสั่งแล้วก็ฝากท่านนี้ด้วยนะครับแฟนผมเองน้องส้มนะครับนงรักสุขเกษมนะบางทีเธออาจจะมาเดี่ยวบ้างนะครับผมก็จะสนุกสนานเตะบอลของผมไปนะครับ
มือใหม่หัดขายค่ะ
นะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เธอเว้าอาจจะบ่ทันเก่ง
ค่ะ
เว้าบ่ทันผัว แต่เจ้านายผัวก็ยังบ่ทันได้เว้าพุ่นละอ้าปากก็จะบ่ได้เว้าแล้วฝากเธอไว้นะครับวันไหนเธอมาไลฟ์ขายอะไรก็อุดหนุนสนับสนุนนะครับเด้อทุกบาททุกสตางค์ที่เป็นของเราเราก็จะเอาไปแต่งงานนะครับให้เราด้วยหลายๆล้านนะผมเป็นคนหน้าใหญ่ใจโตวันนี้เลี้ยงกาแฟน้องๆทหาร นะครับเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่ว่าแต่มีเงินผมเนี่ย บ่อึดแต่แนวสิใส่นะครับเดี๋ยวจะมีฟุตบอลอยู่โรงเรียนบ้านป่าว่านก็จะไปเป็นเจ้าภาพ ถ้วยแล้วก็รางวัล นะครับกลับขึ้นสังคมแน่นอนครับที่หน่อยสไลด์ก็ดีกลับขึ้นทุกท่านที่ อุดหนุนมาก็ทำให้เศรษฐกิจบ้านเราขับเคลื่อนนะครับเราจ้างคนคนนั้นก็ไปซื้อของซื้อของก็
ใช่
ประเทศกับองค์คาพยพนี้ก็ไปด้วยกันทุกท่านมีส่วนนะครับท่านสั่งไปไม่ใช่ว่าท่านได้ใช้ประโยชน์เพียงท่านเดียวแต่จริงๆแล้ว ประโยชน์เกิดขึ้นมากมายสำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับโอ้
รีบกดใน